พุทธศิลป์ล้านช้าง งามเลิศล้ำสมัย มีพระสุขเสริมใสสายแสน พระแสคำก็งามล้น พระมหาไชยคนกล่าวโอ้ พระองค์ตื้อคนก็ซา พระอินแปงงามเลิศล้ำ สมบัติเจ้าอยู่คู่เวียง ย้อนเทวดามาสร้าง เพิ่นจึงเอิ้นว่าอินแปง หล่อด้วยแท่งทองคำ ไชยเสถาเป็นคนสร้าง บูเร็งนองก็ฮับรู้สานสัมพันธ์จนมั่นแก่น แข่งกันแกะขวดแต้มมเหสีเจ้าสองพระองค์ ไผเป็นเสื้อพญานาค เด่นสง่าอยู่กลางของ อย่าสุไปลำมองเสื้อปลาทูทะเลกว้าง อย่าสุลืมไล่บ้านบรรพชนเสื้อสาดเผ่า อย่าให้เขาดูถูกเว้า เพราะเจ้านั้นเสื้อเวียงจันทน์ท่านเอ๋ย ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน รับฟังและรับชมเรื่อง ปาฏิหาริย์พระเจ้าใหญ่อินแปง ผู้ชนะสิบทิศสยบฤทธิ์เจ้าไชยเสถา และเรื่องเล่าจะเป็นจังใดนั้น ขอเชิญพระเดชพระคุณท่าน รับชมและรับฟังณบัดนี้ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างผลงานต่อไป ในพงศาวดารสุวรรณภูมิ บ่ว่าจะเป็น พงศาวดารหงสาวดี พงศาวดารสิบสองปันนา พงศาวดารล้านนา พงศาวดาร สิบสองจุไทย พงศาวดารล้านช้าง พงศาวดาร กรุงศรีอยุธยา พงศาวดาร ละแวกกัมพูชา ต่างรับรู้แสงยานุภาพและบารมีของพระเจ้าบุเรงนอง จนคือขนานนามว่าเป็นผู้ชนะแห่งสิบทิศ สิไปตีเมืองใดเมืองนั้นก็ต้องยอมจำนน และบรรดาหัวเมืองเหล่านั้นต้องยอมสยบ สวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าบุเรงนอง แต่มีเมืองหนึ่ง ที่พระเจ้าบุเรงนอง บ่กล้าแตะต้อง นั่นก็คือเมืองเวียงจันทน์ ในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก พระเจ้าไชยเสถาพร้อมด้วยชาวเมืองกำลังหล่อพระพุทธรูปที่สำคัญหลายองค์ของประเทศ ซึ่งบางองค์ก็หล่อด้วยแท่งทองคำ การหล่อเป็นไปด้วยความยุ่งยาก นายช่างได้พยายามหล่อรูปหน้า แต่ผ่านไปหลายมื้อการหล่อก็ยังดำเนินไปบ่สำเร็จ พิธีกรรมดังกล่าว ถูกจัดขึ้นอยู่ที่วัดองค์ตื้อ ในอดีตเอิ้นว่าวัดศรีภูมิ พระเจ้าไชยเสถาธิราชจึงตัดสินใจ บวงสรวงเทวบุตรเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเวียงจันทน์ เพิ่นได้อธิษฐานจิตและบวชขาวถือศีลเป็นเวลาเจ็ดวัน ໃນຂະນະທີ່ເພິ່ນຖືສິນຢູ່ວັດ ເພິ່ນໄດ້ມອບວຽກບ້ານການເມືອງໃຫ້ກັບພະມະເຫສີຜູ້ຮັກສາລາຊະການແຜ່ນດິນແທນ ເມື່ອເຖິງຕອນການຕົ້ມຫຼໍ່ທອງຄຳກໍມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກຕາມເຄີຍ ແຕ່ໃນທີ່ນີ້ມີບຸລຸດນຸ່ງຂາວຫົ່ມຂາວທີ່ເດີນອອກມາຈາກວັດ ແລະມາຊ່ວຍໃນການຫຼໍ່ຄັ້ງນີ້ ການດຳເນີນງານຈຶ່ງສຳເລັດສົມບູນ ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນໄດ້ຊອກຫາທັງສາມຄົນນັ້ນ ປາກົດວ່າບໍ່ມີໃຜຮູ້ທີ່ມາ ແລະຖືກສັນນິຖານວ່າບາງຄົນກໍວ່າພະຍານາກ ບາງຄົນກໍວ່າເທວະບຸດເທວະດາມາຊ່ວຍ ໃນຂະນະດຽວກັນ ກອງທັບຫົງສາວະດີແຫ່ງພະມ້າກໍໄດ້ຍົກທັບມາຕັ້ງແຄມຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງໄຮໃນປັດຈຸບັນ ເພື່ອກຽມການສູ້ຮົບກັບກອງທັບວຽງຈັນ ພະເຈົ້າບູເຣງນອງໄດ້ສົ່ງລາຊະສານເຖິງມະຫາອຸປະລາດແລະພະມະເຫສີ ແລະຍື່ນຂໍ້ສະເໜີສອງຂໍ້ ເຊິ່ງມີລາຍລະອຽດດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ຈະສະຫຼະລາຊະສົມບັດໂດຍດີ ສອງ ຫຼືຈະອອກມາສູ້ກັນ ເຊິ່ງເປັນນິໄສຂອງລູກຜູ້ຊາຍຢູ່ແລ້ວ ພະເຈົ້າບູເຣງນອງບໍ່ເຄີຍລັກກັດ ບໍ່ມີເລ່ຫຼ່ຽມ ເປັນສາດຊາຍນັກຮົບທີ່ທົ່ວອານາກ່າວຂານ ພະເຈົ້າບູເຣງນອງຍັງໃຫ້ເວລາສາມມື້ໃນການຕັດສິນພະໄທ ເມື່ອພະເຈົ້າໄຊເສດຖາຊາບຂ່າວກໍມີຄວາມກັງວົນພະໄທ ແຕ່ພະມະເຫສີຂອງເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ສະຕິວ່າ ເມື່ອທ່ານຕັ້ງໃຈບວດແລ້ວ ຈົ່ງຕັ້ງໝັ້ນໃນພຸດທະສາສະໜາເຖີດ ຢ່າໄດ້ກັງວົນແລະວິຕົກກັງວົນກັບເຫດບ້ານການເມືອງ ຈາກນັ້ນພະອົງຈຶ່ງຕັດສິນໃຈເຂົ້າໄປວັດ ເພື່ອບຳເພັນພາວະນາຕໍ່ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາໄດ້ຕັ້ງຈິດອະທິຖານໃຫ້ການຫຼໍ່ພະພຸດທະຮູບຄັ້ງນີ້ດຳເນີນໄປໂດຍດີ ແລະຍໍມືວິງວອນສິ່ງສັກສິດທີ່ສະຖິດຢູ່ໃນເມືອງວຽງຈັນໃຫ້ມາປົກປ້ອງແລະຄ້ຳຊູ ໃນຄືນນັ້ນ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາໄດ້ນັ່ງພາວະນາຈົນສອດແຈ້ງ ພໍແຕ່ຕື່ນເຊົ້າມາ ການແກະສະຫຼັກໃບໜ້າຂອງພະເຈົ້າໃຫຍ່ປາກົດວ່າເປັນໜ້າທີ່ສວຍງາມ ສິລະປະລ້ານຊ້າງຊັ້ນເອກ ເປັນທີ່ເພິ່ງພໍໃຈຂອງພະອົງ ແລະນອກຈາກນັ້ນການຫຼໍ່ພະອື່ນໆກໍປະສົບຜົນສຳເລັດເກີນຄາດໝາຍ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາໝົດຄວາມກັງວົນພະໄທໃນການສ້າງພະພຸດທະຮູບພະເຈົ້າໃຫຍ່ໃນຄັ້ງນີ້ ແລະພ້ອມທີ່ຈະເຂົ້າໄປພົບກັບມະຫາກະສັດບູເຣງນອງແຫ່ງຫົງສາວະດີ หลังจากนั้น พระเจ้าไซเสถาจึงจัดเอากำลังจำนวนหนึ่งเพื่อเดินทางเข้าพบพระเจ้าบูเรงนองอยู่ที่สันกำแพงเมืองบ้านหนองไฮในปัจจุบัน โดยความใจห่อน พอไปถึงก็ค่ำมืดพอดี บรรดาทหารที่เฝ้ายามเสนาอามาตย์แม่ทัพพม่าพากันนอนหลับ เหมือนมีแนวมาสะกดจิต พระเจ้าไซเสถาธิราชได้เสด็จเข้าไปในแคมป์ที่พักของพญาบูเรงนอง อดบ่ได้ที่จะซักมีด ออกจากฝัก เพื่อตัดคอคนที่มาหนาบขู่ให้พระองค์มีความกังวลพระทัย และยามเกียรติถึงเมืองเวียงจันทน์ แต่พอถอดดาบออกมาพระองค์ก็โหมือสวดขึ้นมาว่า ตนนั้นกำลังถือศีลแปดอยู่ ถ้าหากลงมือสังหารสัตว์มนุษย์ก็จะเป็นบาปมหันต์ เพราะตนได้อธิษฐานจิตก่อนนำทัพล้านช้างมาพบพระเจ้าบูเรงนอง พระองค์เลยสั่งให้ทหารเอาปูนขาวที่ชาวพม่านิยมแต้มหน้า มาปาน มาป้ายใส่คอ ให้เป็นสัญลักษณ์คือคอถูกตัด ส่วนพระเจ้าไซเสถาก็ได้ยกมือขอคารวะขออนุญาตพระเจ้าบูเรงนองที่กำลังหลับไหลบ่ฮู้สติ และเอาปูนป้ายใส่คอด้วยมือของพระองค์เอง หลังจากนั้นก็นำทัพกลับคืนเมืองเวียงจันทน์ ส่วนพระองค์ก็เสด็จไปจำศีลต่ออยู่ในวัด พอแต่แสงตะเวนสาดใส่หน้าอรุณวันใหม่ได้มาถึง ทหารพม่าก็พร้อมพากันหัวขวัญกันเพราะมีปูนขาวติดตามคอ ในขณะที่พวกเขากำลังจะซวยหน้าอดบ่ได้ที่จะหัวขวัญกัน พระเจ้าบูเรงนองได้ถามทหารว่าแม่นสูพากันเฮ็ดหยังกันซึ่งมาแต้มตามตนตามโตตามข้อ แต่ทหาร ก็อดบ่ได้ที่จะบอกเพิ่นว่าพระองค์ก็มีคือกัน ทันใดนั้นพระเจ้าบูเรงนองก็ตกสะเง้อ และย่างเข้าไปในเต็นท์ เพื่อพิจารณา และ เดาออกว่าแม่นไผซึ่งกล้าบังอาจ มาบุกที่เต็นท์ คาดเดาเล่นๆว่าอาจจะแม่นเจ้าไสยะเศรษฐา บ่พอเท่าใดก็มีทหารจากวังเวียงจันทน์นำเอาสารมาส่งให้พระเจ้าบูเรงนอง และมีจุดประสงค์ที่จะเชิญเพิ่นเข้าร่วมเจรจาอยู่ที่พระราชวังเวียงจันทน์ ขอนอบน้อมแด่พญาบูเรงนองแห่งหงสาวดี ข้าพเจ้าตั้งใจ เข้าพบและอัญเชิญ พระองค์ตั้งแต่เมื่อคืน แต่พอไปฮอดพระองค์และทหารพากันหลับไหล ພວກຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງບໍ່ຢາກລົບກວນເວລານອນຂອງພະອົງ ແລະບັນດາທະຫານທັງຫຼາຍ ຂໍ້ຄວາມນີ້ເຮັດໃຫ້ພະເຈົ້າບຸເຣງນອງຫາຍໃຈວາບ ຖ້າຫາກພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດຕັ້ງໃຈຈະຂ້າຕົນ ຕົນຄົງຕາຍແຕ່ເມື່ອຄືນ ແລະອາດຈະມີເທວະດາອາລັກປົກປ້ອງຮັກສາ ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ພະເຈົ້າບຸເຣງນອງລອດພົ້ນໃນຄັ້ງນີ້ ອາດຈະມີສິ່ງສັກສິດມາຊ່ວຍຈຶ່ງດົນບັນດານໃຫ້ຕົນນອນຫຼັບສະໜິດ ພະເຈົ້າບຸເຣງນອງຕອບຮັບຄຳເຊີນ ແລະສະເດັດເຂົ້າເຈລະຈາຢູ່ທີ່ພະລາຊະວັງເມືອງວຽງຈັນ ກະສັດທັງສອງແຜ່ນດິນໄດ້ເຈລະຈາວ່າຄວາມໂດຍຄວາມເພິ່ງພໍໃຈ ສີໜ້າຂອງເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມເບີກບານມ່ວນຊື່ນ ແຕ່ໃນໃຈຂອງພະເຈົ້າບຸເຣງນອງເຕັມດ້ວຍຄຳຖາມທີ່ລໍໂອກາດທີ່ຈະຖາມ ພະເຈົ້າບຸເຣງນອງໄດ້ຖາມພະເຈົ້າໄຊເສດຖາວ່າ ແມ່ນພະອົງມີຂອງວິເສດສິ່ງໃດຈຶ່ງໄປຫາຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ໃນຄືນນີ້ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດໄດ້ຕອບວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ປະຕິບັດຕາມຄຳແນະນຳຂອງພະມະເຫສີ ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອໃນພຸດທະສາສະໜາ ຢູ່ໃນສິນກິນໃນທຳ ແລະໄດ້ອະທິຖານຈິດກ່ອນຈະອອກໄປພົບພະອົງ ພໍພະເຈົ້າບຸເຣງນອງໄດ້ຮັບຮູ້ເຖິງນ້ຳພະໄທແລະນ້ຳໃຈທີ່ພິລະອາດຫານຂອງພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດ ຈຶ່ງຕັດສິນໃຈສ້າງຄວາມສຳພັນທະໄມຕີ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດນຳພະເຈົ້າບຸເຣງນອງໄປຊົມບັນດາພະພຸດທະຮູບທີ່ຖືກຫຼໍ່ແລະໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດຍົກຄວາມດີຄວາມຊອບໃຫ້ກັບພະມະເຫສີຂອງຕົນ ທີ່ກໍ່ໃຫ້ເກີດຄວາມສຳພັນໃນຄັ້ງນີ້ ທັງສອງພະອົງຈຶ່ງຕັດສິນໃຈສ້າງສາຍສຳພັນໂດຍການແກະສະຫຼັກຮູບພະມະເຫສີຂອງເມືອງຫົງສາວະດີ ແລະຮູບພະມະເຫສີຂອງເມືອງລ້ານຊ້າງ ເພື່ອເປັນສັນຍະລັກແຫ່ງຄວາມສຳພັນທະໄມຕີລະຫວ່າງສອງຊາດລາວພະມ້າໃນຄັ້ງນັ້ນ ແລະກະສັດທັງສອງພະອົງໄດ້ຮ່ວມສະຫຼອງພະເຈົ້າໃຫຍ່ໃນຄັ້ງນີ້ ແລະໃຫ້ພະນາມຮ່ວມກັນວ່າ ພະເຈົ້າໃຫຍ່ອິນແປງ ເພາະມີປາຕິຫານຫຼາກຫຼາຍຢ່າງທີ່ເກີດຂຶ້ນ ພະເຈົ້າໃຫຍ່ອິນແປງຊ່ວຍປົກປັກຮັກສາເມືອງວຽງຈັນ ພະເຈົ້າໄຊເສດຖາທິລາດສາມາດສ້າງສັດຕູໃຫ້ເປັນມິດ ຫົງສາວະດີ ແລະວຽງຈັນບໍ່ມີຜູ້ແພ້ບໍ່ມີຜູ້ຊະນະ ເພາະໃນສົງຄາມການຕໍ່ສູ້ມີແຕ່ຄວາມສູນເສຍ ແຕ່ຖ້າການຊະນະໂດຍການເຈລະຈາ ນັ້ນຄືການຊະນະທີ່ແທ້ຈິງ ຕັ້ງແຕ່ປີ ຄສ ໜຶ່ງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບຫົກ ຈົນເຖິງປີ ໜຶ່ງພັນຫ້າຮ້ອຍເຈັດສິບເອັດ ລ້ານຊ້າງເປັນພຽງອານາຈັກດຽວທີ່ລອດພົ້ນຈາກການຖືກຄອບງຳຂອງອານາຈັກຫົງສາວະດີ ໃນປັດຈຸບັນພະເຈົ້າໃຫຍ່ອິນແປງ ຖືກປະດິດສະຖານຢູ່ທີ່ວັດເສນາສະນາຣາມວິຫານໃນຈັງຫວັດພະນະຄອນສີອະຍຸດທະຍາ ຖືກກວາດຕ້ອນໃນສະໄໝສົງຄາມເຈົ້າອະນຸວົງ ພ້ອມກັນກັບ ພະແຈ້ງ ພະສຸກ ພະເສີມ ພະໄສ ພະມະຫາໄຊ ພະແສນ ພະສາຍຄຳ ພະແສກຄຳ ແລະພະອົງອື່ນໆ ທີ່ກະຈາຍໄປໃນຫົວເມືອງສະຫຍາມທັງຫຼາຍ ຖ້າຫາກລູກຫຼານລາວຢາກຮູ້ຢາກເຫັນ ໃຫ້ທຸກທ່ານໄປສຶກສາໃນປະຫວັດຕິສາດ ແລະພຸດທະສິລະປະລ້ານຊ້າງ ບໍ່ວ່າທຸກໆພະອົງຈະຢູ່ໃສ ພຸດທະສິນລ້ານຊ້າງເປັນສິລະປະຊັ້ນເອກຂອງອານາຈັກລ້ານຊ້າງ ໂດຍສະກຸນຊ້າງ ແມ່ນມີເອກະລັກສະເພາະ ຈະບໍ່ຄືພະພຸດທະຮູບຂອງອານາຈັກອື່ນ ຄູປຣີຊາເຈົ້າຂອງຫວຍ ສາມສິບ ລ້ານໄດ້ບອກວ່າ ຄວາມຈິງກໍຄືຄວາມຈິງ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານຮັບຊົມແລະຮັບຟັງ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບຕໍ່ໄປ Sakjeuk Channel ໃຫ້ສຽງພາສາລາວ.